ริญพุทธมนต์ในวันนี้นะคะค่ะขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะกล่าวคำถวายข้าวพระพุทธและถวายภัตตาหารเพลณลำดับต่อไปนี้ค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นังสาลีนังโภชนานัง อุทกังวรังพุทธัสสะโอเชมะสาธุมะยังพันเต ประทานโทษค่ะอิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงโปรดรับ ซึ่งภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญในธรรม ตลอดกาลและนานเทอญ ภาพนะคะที่ได้มีจิตศรัทธานะคะในการ ร่วมในเป็นเจ้าภาพในพิธีถวายมุทิตาจิตในวันนี้นะคะขอเรียนเชิญเพื่อเข้ามาถวายประเคนภัตตาหารพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้งเก้ารูปในลำดับต่อไปนี้นะคะดังรายนามต่อไปนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญนะคะคุณสุภัตตาบุญอนันทนสารคุณนิตยาขเกิงศรีคุณประเสริฐสุขโขและครอบครัวคุณสวัสดิ์ศาสตร์ร้ายและครอบครัวคุณเกษมคุณรัตนาจริยวัฒนวงศ์คุณเปรมจริยวัฒน์วงศ์คุณปุณณรัตน์จริยวัฒน์วงศ์และครอบครัวคุณพ่อวิชัยคุณแม่รำพึงเทวินบุรานุวงศ์นะคะขอกราบเรียนเชิญเพื่อเข้าประเคนภัตตาหารณลำดับนี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ เชิญคุณสุภัตราบุญอนันทนสาร คุณนิตยาทะเกิงศรีและคุณประเสริฐสุขโข คุณครอบครัวของคุณแม่สว่างศาสตร์ร้าย คุณเกษมคุณรัตนาจริยวัฒน์วงศ์คุณเปรมจริยวัฒน์วงศ์คุณปุณรัตน์จริยวัฒน์วงศ์คุณวิชัยคุณรำพึง เทวินบุรานุวงศ์และครอบครัวนะคะ และในลำดับนี้นะคะขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้านะคะคณะพระสงฆ์สามเณรทุกรูปนะคะฉันภัตตาหารเพลในลำดับนี้ค่ะ ค่ะขอเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เข้ามาร่วมพิธีในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นท่านผู้เข้ามาปฏิบัติธรรมบวชเนกขัมมภาวนาประจำวันรักษาศีลอุโบสถเนื่องในวันธรรมสวนะและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เรียนเชิญเข้าประเคนภัตตาหารพระสงฆ์ที่มาร่วมพิธีในวันนี้ด้วยผู้ประพฤติธรรมรับศีลอุโบสถและรักษาศีลแปดนะคะณลำดับนี้ก็เรียนเชิญรับประทานภัตตาหาร เรียนเชิญรับประทานอาหารเพลได้ในลำดับนี้นะคะและหลังจากเสร็จจากพิธีถวายภัตตาหารพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้งสิ้นท่านจะกลับเข้ามาในที่นี้นะคะเพื่อให้ เจ้าภาพได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมนะคะ ฉะนั้นนะคะถ้าหากว่า รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะยังขอมีความยินดีขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะกลับเข้าสู่ภายในศาลาเขมรังสีอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อ ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมพร้อมกับคณะท่านเจ้าภาพและเรียนเชิญ มุทิตาจิตเนื่องในโอกาสที่จะมีการถวายทุนการศึกษาแด่พระสงฆ์ที่ท่านเป็นนักเรียนบาลีและสอบผ่านรวมทั้งที่เป็นท่านพระมหาปริญญาธรรมท่านมหาปริญญาธรรมวิหมกนะคะและพระสงฆ์ที่ท่านสอบผ่านบาลีประโยคหนึ่งสองด้วยและรวมถึงพระสงฆ์สามเณรทุกรูปที่ สอบนักธรรมชั้นตรีโทเอกรวมถึงคณะแม่ชีอุบาสิกาทุกท่านที่ได้สอบผ่านชั้นธรรมศึกษานะคะในช่วงบ่ายนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านจะเมตตาให้ มอบทุนเป็นพิธีการมอบทุนการศึกษานะคะหลังจากพร้อมกับวัดโตนดหนึ่งนะคะในบางรูปซึ่งท่านได้มา เรียน ชั้นปริญญาธรรมร่วมกันนะคะแล้วก็สามารถสอบผ่านนะคะสอบผ่านในชั้นประโยค หนึ่งสองประโยคท่านก็จะได้รับคำนำหน้าว่าพระมหานะคะเพราะในวันนี้ถือว่าเป็นที่น่าปิติยินดียิ่งนะคะที่ สำนักเรียนของวัดโตนดหนึ่งและสำนักเรียนที่ มเหยงวัดมเหยงได้ จัดการเรียนการสอนปริยัติธรรมบาลีธรรมปริยัติธรรมร่วมกันนั้นได้ประสบความสำเร็จนะคะก็คือมีพระนักเรียนที่ท่านพระนักเรียนและสามเณรที่เรียนนั้นประสบความสำเร็จสอบผ่านนะคะ มงคลคาถาในพิธีในวันนี้นะคะ ขอเรียนให้ทราบนะคะให้ทุกท่านได้ทราบถึงรายนามของพระเถระทั้งเก้ารูปนะคะลำดับดังนี้นะคะพระครูศรีปริยัติวรคุณพระครูศรีชยาภรณ์พระครูปริยัติกิจ พระอาจารย์มหาคลีจารุวังโส พระอาจารย์มหาสุรศักดิ์ธรรมปาโล ด็อกเตอร์พระมหาดาวสยามวชิรปัญโย พระอาจารย์มหาสฤษดิ์คุณธรรมโม พระมหาชัยรัตน์ทิตเมโท และพระครูพิมลสรกิจนะคะทั้งพระมหาเถระทั้งเก้ารูปนะคะท่านได้เมตตาเป็นอย่างสูงนะคะมาเพื่อจะ เจริญพุทธมนต์เจริญชัยมงคลคาถาให้แด่พระ นักเรียนบาลีนะคะที่ได้สอบผ่านในวันนี้ ค่ะขอเรียนให้ท่านได้ทราบนะคะว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูเกษมธรรมทัตวัดมเหยงนั้น แม้วัดที่สร้างจะเป็นวัดปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐานนะคะแต่ท่านก็มีความ ยินดีที่จะสนับสนุนนะคะมีความเมตตาที่จะสนับสนุน ทุกท่านทุกๆรูปทุกนามนะคะที่สนใจที่จะใฝ่การศึกษาพระพุทธศาสนาใฝ่การศึกษาพระปริยัติธรรมคุณนิตยาทะเติงศรีคุณประเสริฐสุโขและครอบครัวนะคะเรียนเชิญที่ข้างหน้าของ พระมหาเถรานุเถระนะคะเพื่อเราจะได้น้อมถวายพร้อมๆกันทั้งเก้าชุดนะคะ ขอเรียนเชิญตามลำดับดังนี้นะคะคุณสุภัตราบุญอนันทนสารคุณนิตยาทะเติงศรีและคุณประเสริฐสุโข คุณสวัสดิ์ศาสตร์ร้ายนะคะตัวแทนของครอบครัวคุณสวัสดิ์ศาสตร์ร้าย คุณเกษมคุณรัตนาจริยวัฒน์วงศ์ คุณเปรมจริยวัฒน์วงศ์คุณปุณรัตน์จริยวัฒน์วงศ์คุณวิชัยและคุณรำพึงเทวินบุรานุวงศ์นะคะซึ่งท่านเป็น โยมพ่อโยมแม่ของท่านพระอาจารย์รุ่งโรจน์ ประธานอนุกรรมการกิจกรรมของวัดมเหยงซึ่งเป็น ผู้ที่ประสานพิธีการในวันนี้ให้เกิดคุณพ่อวิชัยและคุณแม่รำพึงเทวินบุรานุวงศ์นั้นท่านเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จ ในวันนี้ด้วยเช่นกันนะคะ รายนามขอกราบเรียนอีกครั้งนะคะว่าท่านคณะเจ้าภาพยังยังไม่ครบนะคะ ในส่วนไหนที่ที่คณะเจ้าภาพ ท่านไม่ได้มาก็ขอเรียนเชิญเจ้าหน้าที่ของฝ่ายพิธีการของวัดนะคะ เป็นผู้แทนนะคะน้อมถวายนะคะ อีกสักครู่จะถวายพร้อมๆกันทั้งเก้ารูปนะคะขอเรียนเชิญนะคะ ค่ะตามลำดับรายนามนะคะ ครบไหมคะ เรียนเชิญคุณสุภัตราบุญอนันทธนสารและคุณ สันทัศน์ผู้พันธ์นะคะ คุณนิตยาทะเติงศรีคุณประเสริฐสุโข ครอบครัวคุณแม่สวัสดิ์ศาสตร์ร้าย คุณเกษมคุณรัตนาจริยวัฒน์วงศ์คุณเปรมจริยวัฒน์วงศ์คุณปุณรัตน์จริยวัฒน์วงศ์คุณวิชัยคุณรำพึงเทวินบุรานุวงศ์นะคะกราบขออนุมาอนุโมทนาแด่ท่านคณะเจ้าภาพทุกๆท่านในลำดับนี้ค่ะ ค่ะแล้วก็ ในลำดับนี้นะคะขอเรียนเชิญลูกศิษย์ของท่านพระเถรานุเถระนะคะ ท่านจะมาเข้ามารับของวัดโนขอกราบขอบพระคุณและอนุโมทนาในกุศลเจตนาของคุณโยมประเสริฐสุโธไว้ณลำดับนี้ค่ะขอกราบอนุโมทนาสาธุค่ะ และในลำดับนี้ต่อไปนะคะอีกสักครู่นะคะก็พระสงฆ์พระมหาเถรานุเถระกรวดน้ำรับพรนะคะ
ขอถวายความคารวะ พระเถรานุเถระทุกรูป แล้วก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน วันนี้ก็เป็นให้เป็นที่น่าปลื้มปีติยินดีเป็นอย่างมาก ที่ทางสำนักวัดมเหยง ได้เห็นคุณค่าของการศึกษา ได้มีการส่งเสริม พระภิกษุสามเณร ตั้งแต่ปริญญาธรรมสี่ประโยคสามสอง และนักธรรมเอก นักธรรมโท นักธรรมตรีเรื่อยมา เป็นลำดับให้กำลังใจ นั้นก็ขอฝาก ผู้ที่สอบได้ และยังไม่ได้ ก็อย่าไปท้อ ที่สอบได้ก็ถือว่า เรา มีคุณธรรมเจ็ดประการ คุณธรรมเจ็ดประการที่เราที่ทำให้เราได้เลื่อน เรียกว่าเลื่อนยศก็ได้เลื่อนชั้น จากเดิม ที่ได้ประโยคหนึ่งประโยคสองก็เลื่อนเป็นประโยคสาม ที่ได้ประโยคสามแล้วก็เลื่อนเป็นปริญญาธรรมสี่คือประโยคสี่ เพราะ